ครับสวัสดีครับผม ครับวันนี้ก็ จะพามาดู รีวิวมีดอิโต้นะครับผม เป็นมีดอิโต้ใบประมาณแปดนิ้วกว่านะครับผมเป็นอิโต้เล็กสุดนะครับที่ช่างทำนะครับผม ก็เป็นเหล็กแหนบชุบน้ำนะครับผมเมื่อกี้ก็ตัด ไม้ไผ่ไปหนึ่งสองสามสามสี่ลำนะครับผม ตัดออกนะครับให้เหลือประมาณ สี่ห้าลำนะครับผมที่เหลือก็จะให้เป็นเป็นหน่อนะครับ ไม่อยากให้กอใหญ่นะครับผมก็ขึ้นมา ตัดแต่งกอนะครับผม ก็ตัดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ประมาณหกลำแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูลำนี้นะครับก็จะตัดออกอีกประมาณสามสี่ลำนะครับผม ทางตรงโคนเลยนะครับผม แก่นะครับเล่มไอ้ลำนี้นะครับผม น้ำหนักไม่เยอะนะครับผม อีโต้แปดนิ้วน้ำหนักไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม มอเบิ่งน้องเลยลูก
ดอ
มาอีกลำนึงนะครับผม อ่า สายไฟอยู่ผม อันนี้แก่อยู่นะครับลำนี้แก่อยู่ ขาดเรียบร้อยนะครับผม อันนี้เป็นอีโต้ใบแปดนิ้วนะครับผม น้ำหนักไม่เยอะนะครับ แต่ว่ามีความคม ความคมแล้วก็ทนนะครับผมเป็นเหล็กแหนบชุบแข็งด้วยน้ำนะครับผม เอาอีกสักลำหนึ่งครับ
พอแล้ว
เนี่ยเนี่ยอีกลำเนี่ย ลำแก่ๆเลย ลำใหญ่นะครับใหญ่กว่าแขนช่างเลยนะครับผม
ทับคอ
อันนี้ฟันแบบไม่ยั้งเลยนะครับผมเอาให้พังเลยนะครับผม
เดี๋ยวที่ลมไปข้างใน
ไอ้แก่อยู่นะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าช่างในหอบเลยครับผม